อ่าสวัสดีครับท่านก็ เดี๋ยวขายคลิปมาผมก็จะลงไปเรื่อยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ลงเลยเนี่ยเอ่อ YouTube มันจะลดการมองเห็นนะผมแล้วก็หลายคนที่หารถคันนี้อยู่อาจจะพลาดรถที่ดีคันนี้ผมรับประกันว่าเป็นรถที่ดีมากๆหนึ่งคันเลยนะผมก็เพราะว่า เป็นรถที่แบบว่าขับไปเซเว่นหน้าปากซอยหรือขับทางไกลก็มีความสุขแค่ไปเซเว่นยัง ยังจะเสียเวลาเปิดรั้วเปิดประตูเพื่อขับมันออกไปเซเว่นนะครับผมก็รถมันน่าขับนะอย่างที่ผมบอก อ่าเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวให้ปิดไอ้นี่รอก่อน อันนี้เป็นตัว อันนี้อย่างที่ผมบอกนะเป็น สองสองศูนย์ อี เป็นเครื่องตองหนึ่งเรียบร้อยเป็น สองสองศูนย์ แท้นะครับผมนี่เพราะว่ามีตัว วัดอากาศนี้ถ้าเป็นอ่อ สองร้อย อี จะไม่มีนะครับผมแล้วก็ รถคันนี้พร้อมใช้งานทุกอย่างไม่มีปัญหาเครื่องเกียร์ ดีช่วงล่างดีไม่มีเสียงดังแต่จะมีปัญหาตรงที่อย่างที่รู้ๆนะครับผมรถโหลดเนี่ยถ้าคุณนั่งกันสี่คนของเต็มหลังรถเนี่ย ขึ้นคอสะพานแรงๆล้อขูดซุ้มแน่นอนนะผมก็ มันก็ต้องแลกกันนะครับผมกับความหล่อแต่มันไม่ใช่ปัญหาของรถยนต์นะครับผม อ่านี้บอกอธิบายให้ฟังกันนะผมที่ปัดน้ำฝนฉีดน้ำได้ได้หมดทุกอย่างอันนี้เป็นตัวประกอบนอกเยอรมันแท้นะผมอ่ะของเครื่องประมาณนี้ครับไม่มีชนหนักคันนี้ แล้วก็สีคันนี้เป็นสีพิเศษนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัว อี ห้าร้อย อ่ะ Blue Black นะครับผม มันจะเป็น two-tone แต่ว่าไม่ดำปิดปีนะครับผมมันจะดำมันจะสว่างกว่าสีดำ นะครับผมก็ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทที่ผมได้อธิบายไปก็ถือว่า ราคาค่อนข้างที่จะถูกมากเมื่อเทียบกับสภาพนะครับผม ภายนอกก็สีเนี่ยสันเงางามผมว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออเราดู อ่ามายืนตรงนี้มายืนกับพี่ก่อนภายนอกก็สีสันเงางามเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ยางเยิงทุกอย่างก็เอาไปใช้ต่อได้เลยฟิล์มเพิ่งติดใหม่ นะครับผมเพิ่งติดใหม่มาดำปิดปีนะครับผมก็เน้นทรงอะนะคันนี้ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่เอาจริงครับท่านถ้าเอาเงินสักสองแสน ไปซื้อรถญี่ปุ่นสักคันหนึ่งเนี่ยผมว่าไปจอดนี่ยัง ยังไม่มียังไม่เหลียวเท่าคันนี้เลยเออยกเว้นจะซื้อ Cefiro เอ สามหนึ่ง แต่งครบอันนั้นอีกเรื่องนะครับ อันนี้เราพูดถึงรถหรู ในอดีตแล้วก็เป็นรถที่ขับนิ่มมากขับสบายเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับผมได้แม็ก เอ เอ็ม จี ขอบสิบเก้าเข้าไปอีก นะ ภายในยิ่งดีกว่าภายนอกเดี๋ยวจะเปิดภายในให้ดูเดี๋ยวรอแป๊บนะครับ ดูดิความกว้างของหน้ายางหลังสองเจ็ดห้าโคตรใหญ่นะครับผม แม็กสวยมากอะอย่าเพิ่งเปิดนี่ยังไม่ได้บอกเลย นี่ครับผมล้อขอบสิบเก้า อ่ะเปิดประตูหน้า อ่ะเปิดมา เออดีมาก นี่ครับท่านภายในสวยงามมากกว่าภายนอกอีกอ่านี่เบาะไฟฟ้าปรับได้ครับผมของเล่นเด็กมันนะครับชอบเล่น อ่ะนี่ครับผม คอนโซลคอนโซลไม่มีหักเลยนะครับผมใช้งานได้หมดทุกจุด นะครับอ่ะปรับมาตำแหน่งเดิมเดี๋ยวให้พ่อพี่นั่ง นี่ภายในด้านหลังนี่เบาะไฟฟ้าปรับได้หมดนะครับผมนี่ม่านหลังใช้งานได้หัวหมอนหลังใช้ไม่ได้ครับผมเหมือนทุกคันก็ต้องไปทำกันต่อ เอาเองนะครับผมก็ สวยงามมากคันนี้อ่ะปิดประตูเก้า เปิดหลังหน่อยเร็ว อ่ะเนี่ยครับผมด้านหลังก็ สบาย ใส่ใส่กันได้หลายศพดูแล้ว ก็อันนี้มีทั้งจักรยาน มีล้ออะไหล่นะครับผม อ่า ไม่ได้ให้นะครับผมแค่บอกเฉยๆเออ ก็ ถังแก๊สติดเป็นแบบโดนัทนะครับผมนี่ ถังแก๊สแบบโดนัทก็เติมเต็มถังเนี่ยเป็นถังโดนัทใหญ่ด้วยเติมเต็มถังเกือบเจ็ดร้อยวิ่งได้ไกลมากนะครับผม เอาวางซะเดี๋ยวหาย นี่แล้วก็อุปกรณ์ตั้งด่านอะไรมีอยู่ครบนะครับผม อ่าปิดประตูเอ้ยปิดมาเออ เอา เออดีมากอ่ะทุกท่าน เอามันเต้นทำไมเนี่ยใครอยากได้รถสวยๆนะครับผม แล้วก็เป็นเบนซ์หนึ่งสองสี่เป็นรถคลาสสิกแล้วด้วยไม่เก่าเกินไป ราคาผมเองยังเสียดายเลยว่าแต่มันก็ต้องขายตามราคาตลาดนะทุกท่าน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ครับก็ มาดูรถจริงกันได้แล้วก็ ถ้าเกิดมาดูรถจริงแล้วเนี่ยถ้าเราแบบว่า เออดูคันอื่นหรือดูคันไหนมาก็ตามนะผมถ้าเห็นรถคันนี้แล้วราคานี้นะผมว่า ผมเองยังขายถูกนะคิดว่าแต่ก็ ใครสนใจนะผมก็มาดูกันได้หรือส่งได้ทั่วประเทศนะคันนี้ค่าส่งก็ตามจริง นะผม อ่า ประมาณนี้ครับท่านสวยงามมากก็ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจโทรเบอร์ที่ลงไว้ได้นะผมขอบคุณมากครับท่านสวัสดีครับ